คุณซิก1 2 3ไปครับ ไปครับ ไปเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนทิ่มแล้ว คนขึ้น ไปเรือจัดการ นี่ไปเม็ดไป มันเล้าหรือเหลือเกินอ่ะทีมตัวนี้ กินดีครับ ทิมเข้าไปเลย เนี่ยม้าหนีไปไหนม้าหนีไปตามดันขึ้นไปเลยครับ ไม่ยอมนั่นด้วยไปโคนขึ้น จะทำอะไรหรือเม็ดไปครับ เปียขึ้นไป เฮ้ยเอาว่ะ จิ้มสิครับอย่างงี้ จิ้มใส่โคนไปเลย กิน กิน จิ้มโคน ดันขึ้นไปครับ ตายขุนขึ้น นั่นน่นั่นจ่อหน้าขุนหน่อยดีกว่า ทำอะไรอ่ะ ไปครับ โคนอุดโล่ จ่อหน้าขุน ดันขึ้นไปเลยครับ เริ่มมวนแล้วนี่นะไปครับ มาไปอีกตัว โคนมากันเพียบเลยเว้ย มาไปอีกตัว กินสิครับอย่างนี้ กระทุงเม็ดครับ เอา กินนะ กินเลย ดันขึ้นไปครับ ได้ไหมวะเดี๋ยว กินไปเลยก็ได้ พวกเรามีเยอะไม่กลัวหรอก พวกเรามีเยอะ จะทำอะไรจะมากินมงมาอะไรตรงนี้หรือ อย่างนี้ดีกว่าท่านผู้ชม กินโคนนั่นเอง ได้ไหมวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เรากินเอ้ยได้นี่หว่ากินเข้าไป โอเค กินครับ โอเคกินครับ โอเค ลุกเข้าไปครับผม กินเบี้ยครับ ทำอะไรอ่ะ กินสองกินเข้าไป ลุกเข้าไปครับ เราจะไม่ให้เขาลงมาเด็ดขาด มาเบียร์ขึ้นดีไหมไปอย่างนี้ดีกว่า ไปครับ โอ้ไม่ได้วะต้องถอย ตัวนี้ไปแทนก็ได้ เขาขยับไม่ได้นะครับ อ่ะง่ายครับผม อ่ะลงมาครับ เขาต้องรีบเอาเรือขึ้นไปป้องกันนะไม่นั้นเดี๋ยวโดนลุกจนนะครับ ไปครับ <laughs> เบียร์ขึ้นครับ ดันขึ้นไปครับ ไปครับผม ไปครับ ปิดแล้วป้อมปราการ ป้อมปราการ ป้อมปราการ โอเค อ่ะ กินเรือหน่อยดีกว่ามากินเรือหน่อย โอ้ ต่อเลยเว้ย ไม่ต่อนะครับ ถอยลงมา โอเค ไป แยงครับ แยง โอเค ไปครับ หงายครับ โอเค ไปครับ ป้อมปราการ โอเค ไปครับ โอเค ไปครับ เปิดลูกเข้าไป โอเค อ่ะ ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป ไปครับ ไล่เรือหน่อย โอ้โห กินครับ โอ้โห เรือเรามันเยอะเกินไปวะท่านผู้ชม ไงดีวะ อ่ะ ลองดูเขาจะทำไง อือฮึ โอเค ไง กินไหม ไม่ยอมกิน ถ้างั้น ลุกเข้าไปแล้วกันครับ หนึ่งที ลุกเข้าไปหนึ่งที ลุกเข้าไปหนึ่งที เสร็จแน่นอน โอเค ขอบคุณครับ
เฮ้ย คุณหนอมแนม ไปครับ มาไป คนขึ้น เบี้ยขึ้น คนขึ้น เบี้ยขึ้น มาขึ้น คนขึ้น เม็ดขึ้นครับ เดินขึ้นไปครับ เขาเป็นกระบองโคนเลยเว้ย โคนกระบอง กินครับ เดินขึ้นไปครับ ขุนหนีเว้ย อ่ะจอ อีกทีนึง โอเคกินครับผม กินครับ เม็ดมาเว้ย กินมาไปตัวหนึ่งแล้วกัน ไปกระเถิบหน่อย ไปครับเรือจอ ไปเม็ดไปครับ จะไปกินตรงนั้นเหรอ อ่ะลากไปเลยครับผม กินครับ จำซ้อนแล้วกัน กินครับ ไปครับม้า กินดีครับ ดันขึ้นไป สอนถอยลงมาเลยดีกว่า ดันขึ้นไปครับ น่าอุดเลยแล้วกัน อุดกินโคน ซ้อนหน่อยดีกว่า ได้แล้ว โอเค เปิดลุกครับ โอเค